เนาะ เว้น เฮ้ย นอนแซ่บ หืม นอนแซ่บเลย พู้นน่ะบรรดาสมาชิก คุณแม่ คุณพี่
กินสิมึงมองไม่เห็นหรอ
คุณยาย คุณพี่สาว อยู่กันเนาะ เนาะน้องดอน
เดี๋ยวก็เสียมือกู
เฮ้ย อยู่กันครบทีมเลย พู้นน่ะ
ตัวอยู่วะ
แม่
ตัวอยู่วะแล้ว
ยายกับพี่สาวเนาะ
ตัวอยู่วะแล้วเนี่ยตัวอยู่วะแล้ว
นั่งกินยังน่ะนั่งกินยังฮะ
ค่ะ
หาน้องดอน นั่งกินยัง เว้ย เคี้ยวเงียบเงียบเงียบอยู่พ่น
เออ พันคิดหยังอยู่กันแค่อุ้มไม่เจอมึงร้องทำไม มึงร้องทำไมเนี่ย
เคี้ยวเงียบเงียบ
เฮ้ยมึงจะโชว์ของดีทำไมเก็บไว้
เบิ่งเขาหน่อยเพิ่นน่ะ
กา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 
เขาหน่อยเพิ่นตะเปาะอยู่
งาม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 
เขาหน่อยตะเปาะอยู่โอ้ยเบิ่งท่านอนเพิ่น
ไม่ดูด่ะ
เออ
ไปกินนมเขาอยู่เอารถ
<laughs>